สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมเบี้ยแก้ ของ หลวงปู่นนท์วัดเขาพานธูปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะคะ ด้านหลังนี่จะอุดผงรัก ด้านหน้าก็จะเป็นเบี้ยแก้นี่จะเป็นหอยนะคะเพื่อนๆ หอยเบี้ย ซึ่งคนในสมัยโบราณเนี่ย ถ้าหากว่ามีเด็กเกิดใหม่จะต้องนำเบี้ยแก้เอาไปวางไว้ที่หัวนอนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มีสรรพคุณที่พูดไว้ก็คือ ขับไล่สิ่งที่ไม่ดี ชั่วร้ายคุณไสยภูตผีปีศาจที่จะมารบกวนเด็กๆนะคะ ในสมัยนี้ แม้ว่าความเจริญ ทางเทคโนโลยีจะเข้ามามากมายแล้วก็ตาม แต่ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้ว่ายังมีผู้ที่เรียนวิชาเหล่านี้อยู่มากมายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เมื่อเรียนวิชาแล้วก็ต้องมีการปล่อยของ เพราะไม่อย่างนั้นผู้เรียนก็จะมีอาการ ปวดหัวไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะเพื่อนๆ ปล่อยของไปในวันโกน วันพระเนี่ยค่ะ เขาจะนิยมปล่อยของ ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะไปทำร้ายเจาะจงใคร แต่ว่าถ้าใครดวงตก หรือว่าไปทัก สิ่งที่เขาปล่อยมาก็จะเข้าตัวของเราได้ ซึ่งเราเรียกกันว่าลมเพลมพัดนะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ก็มีอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ก็เลยสนใจค่ะ เลยไปหาเบี้ยแก้ของหลวงปู่นนท์ หลวงปู่นนท์เนี่ยถือว่าเป็นพระ ที่มีพลังจิตสูงนะเพื่อนๆ ท่านเสกของวัตถุมงคลของท่านทุกชิ้นที่ท่านเสกเนี่ย ก็จะต้อง ดิ้นได้ คือต้องมีชีวิตนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพลังจิตของท่าน ก็จะช่วยคุ้มครอง ป้องกันภัยได้ ก็เลยได้ไปบูชา มาจากทางวัด หนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆ 300 บาท ค่ะเลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะเพื่อนๆได้เรียนรู้ร่วมกันเนาะว่าสมัยนี้ถึงเทคโนโลยีจะสูงมาก แต่สิ่งพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ